มะนาวหยดเดียวทำให้เสื้อเก่ากลับมาสดใสได้จริงหรือ อยากรู้คำตอบ ดูคลิปจนจบ กรดซิตริกในน้ำมะนาวมีความเป็นกรดมากพอที่จะแตกพันธะของคราบที่จับกับเส้นใยผ้า น้ำมะนาวทั่วไปมีกรดซิตริกประมาณ 5% ซึ่งสามารถลดค่า pH ของคราบ และทำให้ผงซักฟอกทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้น การศึกษาทางเคมี เช่นที่ปรากฏในวารสาร Journal of Chemical Education อธิบายว่ากรดอ่อนช่วยละลายคราบฝังลึกโดยไม่ทำลายเส้นใยเท่ากับสารฟอกขาวเข้มข้น งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลชี้ว่าการแช่จุดเปื้อนด้วยน้ำมะนาวและน้ำอุ่นประมาณ 30 นาที ช่วยยกคราบได้อย่างมีนัยสำคัญ ในชีวิตประจำวัน การใช้น้ำมะนาวร่วมกับผงซักฟอก ช่วยประหยัดเงิน และลดการใช้สารเคมีรุนแรง แต่ต้องระวังผ้าบางประเภท เช่นผ้าไหมหรือผ้าขนสัตว์อาจเปลี่ยนสีได้ ดังนั้นควรทดสอบบริเวณเล็กๆ ก่อนเสมอ เทคนิคง่ายๆ นี้จึงเป็นทั้งวิทยาศาสตร์และเคล็ดลับบ้านที่หลายคนมองข้าม